อานาปานาธิเปยยานที่เจ็ดแห่งโพชฌงค์ อัตถิกะสัญญามีผลสองอย่าง สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ก็อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลมากมีอานิสงส์มาก ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันสหรคตะด้วยอัตถิกะสัญญา อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันสหรคตะด้วยอัตถิกะสัญญา อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลาย อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดถือเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามี ก็เมื่ออัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไร พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดถือเหลืออยู่เป็นพระอนาคามี ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันสหรคตะด้วยอัตถิกะสัญญาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันสหรคตะด้วยอัตถิกะสัญญาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลายเมื่ออัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้กระทำให้มากแล้วอย่างนี้พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดถือเหลืออยู่เป็นพระอนาคามี สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก ก็อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไรเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันสหรัคตะด้วยอัตถิกะสัญญาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันสหรัคตะด้วยอัตถิกะสัญญาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลายอัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้แล กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเกษมจากโยคะใหญ่ ก็อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไรย่อมเป็นไปเพื่อความเกษมจากโยคะ ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันสหรัคตะด้วยอัตถิกะสัญญาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันสหรัคตะด้วยอัตถิกะสัญญาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลาย อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้แล กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความเกษมจากโยคะใหญ่ สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลายอัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสังเวชมาก ก็อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไรย่อมเป็นไปเพื่อความสังเวชมาก ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันสหรคตะด้วยอัตถิกะสัญญาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลายอัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้แล กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสังเวชมาก สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นผาสุกมาก ก็อัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นผาสุกมาก ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันสหรคตะด้วยอัตถิกะสัญญาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันสหรคตะด้วยอัตถิกะสัญญาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลายอัตถิกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นผาสุกมาก ดูกรภิกษุทั้งหลายปุลวกะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้ว ดูกรภิกษุทั้งหลายวีนีลกะสัญญา ดูกรภิกษุทั้งหลาย วิชิตทกะสัญญา ดูกรภิกษุทั้งหลายอุทุมาตกะสัญญา ดูกรภิกษุทั้งหลายเมตตาอันบุคคลเจริญแล้ว ดูกรภิกษุทั้งหลายกรุณาอันบุคคลเจริญแล้ว ดูกรภิกษุทั้งหลายมุทิตาอันบุคคลเจริญแล้ว ดูกรภิกษุทั้งหลายอุเบกขาอันบุคคลเจริญแล้ว ดูกรภิกษุทั้งหลายอานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้ว ดูกรภิกษุทั้งหลายอสุภสัญญาอันบุคคลเจริญแล้ว ดูกรภิกษุทั้งหลายมรณะสัญญาอันบุคคลเจริญแล้ว ดูกรภิกษุทั้งหลายอาหาเรปฏิกูลสัญญา ดูกรภิกษุทั้งหลายสัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญา ดูกรภิกษุทั้งหลายอนิจจสัญญา ดูกรภิกษุทั้งหลายอนิจเจทุกขสัญญา ดูกรภิกษุทั้งหลายทุกเขอนัตตสัญญา ดูกรภิกษุทั้งหลายปหานะสัญญาดูกรภิกษุทั้งหลายวิราคะสัญญา ดูกรภิกษุทั้งหลาย นิโรธสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ก็นิโรธสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไรย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันสหรัคตะด้วยนิโรธสัญญา อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันสหรัคตะด้วยนิโรธสัญญา อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลาย นิโรธสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้แลกระทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ดูกรภิกษุทั้งหลาย เมื่อนิโรธสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วพึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดถือเหลืออยู่เป็นพระอนาคามี เมื่อนิโรธสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไร พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดถือเหลืออยู่เป็นพระอนาคามี ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันสหรัคตะด้วยนิโรธสัญญา อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันสหรัคตะด้วยนิโรธสัญญาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลายเมื่อนิโรธสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้แล กระทำให้มากแล้วอย่างนี้พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคืออรหัตผลในปัจจุบันหรือเมื่อยังมีความยึดถือเหลืออยู่เป็นพระอนาคามี ดูกรภิกษุทั้งหลาย นิโรธสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเพื่อความเกษมจากโยคะมากเพื่อความสังเวชมาก เพื่ออยู่เป็นผาสุกมาก ก็นิโรธสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไรย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก เพื่อความเกษมจากโยคะมาก เพื่อความสังเวชมาก เพื่ออยู่เป็นผาสุกมาก ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันสหรคตะด้วยนิโรธสัญญา อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ อันสหรคตะด้วยนิโรธสัญญา อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลายนิโรธสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้แล กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก เพื่อความเกษมจากโยคะมาก เพื่อความสังเวชมาก เพื่ออยู่เป็นผาสุกมาก ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีน หลั่งไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีนฉันใด ภิกษุผู้เจริญโพชฌงค์เจ็ด ก็ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกัน ก็ภิกษุผู้เจริญโพชฌงค์เจ็ดกระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ดอย่างไรย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เจริญโพชฌงค์เจ็ดกระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ดอย่างนี้แลย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน สังโยชน์ห้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉน คือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าประการนี้แล ดูกรภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ด อันภิกษุควรเจริญ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละซึ่งสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าประการนี้ โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูกรภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้แล อันภิกษุควรเจริญเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละซึ่งสังโยชน์ อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าประการนี้แล ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีน หลั่งไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีนฉันใด ภิกษุผู้เจริญโพชฌงค์เจ็ด กระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ด ก็ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ฉันนั้นเหมือนกัน ก็ภิกษุผู้เจริญโพชฌงค์เจ็ด กระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ดอย่างไร ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจริญโพชฌงค์เจ็ด กระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ดอย่างนี้แล ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าประการ ห้าประการเป็นไฉนคือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าประการนี้แล ดูกรภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดอันภิกษุควรเจริญ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละซึ่งสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าประการนี้แล โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ดูกรภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้แล อันภิกษุควรเจริญ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าประการนี้แล เรื่องในวรรคนี้คือ หนึ่ง อัตถิกะสัญญา สอง ปุละวกะสัญญา สาม วินีลกะสัญญา สี่ วิชิตกะสัญญา ห้า อุทุมาตกะสัญญา หก เมตตา เจ็ด กรุณา แปด มุทิตา เก้า อุเบกขา สิบ อานาปานสติ จบอานาปานวรรคที่เจ็ด แห่งโพชฌงคสังยุต หนึ่ง อสุภสัญญา สอง มรณะสัญญา สาม อาหาเรปฏิกูลสัญญา สี่ สัพพโลเกอนะพิรตสัญญา ห้า อนิจจสัญญา หก อนิจเจทุกขสัญญา เจ็ด ทุกเขอนัตตสัญญา แปด ปหานสัญญา เก้า วิราคะสัญญา สิบ นิโรธสัญญา จบนิโรธวรรคที่แปดแห่งโพชฌงคสังยุต สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีน หลั่งไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีนฉันใด แม่น้ำทั้งหกสายไหลไปสู่ทิศปราจีน แม่น้ำทั้งหกสายไหลไปสู่สมุทร ทั้งสองอย่าง อย่างละหก รวมเป็นสิบสอง เพราะเหตุนั้นจึงเรียกว่าวรรค จบคังคาเปยยานที่เก้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่ไม่มีเท้าก็ดี สองเท้าก็ดี สี่เท้าก็ดี เท้ามากก็ดี มีประมาณเท่าใด รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง ตถาคตสูตร สอง ปทสูตร สาม กูตสูตร สี่ มูลสูตร ห้า สารสูตร หก วัสสิกะสูตร เจ็ด ราชาสูตร แปด จันทิมสูตร เก้า สุริยสูตร สิบ วัฏฐสูตร จบอัปปมาทวรรคที่สิบ แห่งโพชฌงคสังยุต ดูกรภิกษุทั้งหลาย การงานที่จะพึงทำด้วยกำลังอย่างใดอย่างหนึ่ง อันบุคคลทำอยู่ การงานที่จะพึงทำด้วยกำลังทั้งหมดนั้น อันบุคคลอาศัยแผ่นดิน ดำรงอยู่บนแผ่นดิน จึงทำได้ฉันใด รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง พลสูตร สอง พีชสูตร สาม นาคสูตร สี่ รุกขสูตร ห้า กุมภสูตร หก สุกสูตร เจ็ด อากาสสูตร แปด เมฆสูตรที่หนึ่ง เก้า เมฆสูตรที่สอง สิบ นาวาสูตร สิบเอ็ด อาคันตุกะสูตร สิบสอง นทีสูตร จบพละกรณียวรรคที่สิบเอ็ด ดูกรภิกษุทั้งหลาย การแสวงหาสามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉน คือการแสวงหากาม หนึ่ง การแสวงหาภพ หนึ่ง การแสวงหาพรหมจรรย์ หนึ่ง รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง เอสนาสูตร สอง วิทาสูตร สาม อาสวะสูตร สี่ ภวะสูตร ห้า ทุกขสูตรที่หนึ่ง หก ทุกขสูตรที่สอง เจ็ด ทุกขสูตรที่สาม แปด ขีลสูตร เก้า มูลสูตร สิบ นีฆสูตร สิบเอ็ด เวทนาสูตร สิบสอง ตัณหาสูตร จบเอสนาวรรคที่สิบสอง ดูกรภิกษุทั้งหลาย โอคะสี่ประการนี้ สี่ประการเป็นไฉน ได้แก่ โอคะคือกาม โอคะคือภพ โอคะคือทิฏฐิ โอคะคืออวิชชา สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉน คือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าประการนี้แล ดูกรภิกษุทั้งหลายโพชฌงค์เจ็ดอันภิกษุควรเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละซึ่งสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงเจ็ดประการนี้แล โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุดมีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุดมีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุดมีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุดมีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันหยั่งลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันหยั่งลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันน้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันน้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายโพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้แลอันภิกษุควรเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละซึ่งสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าประการนี้แล รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง โอฆสูตร สอง โยคะสูตร สาม อุปาทานสูตร สี่ คันธสูตร ห้า อนุสยสูตร หก กามคุณสูตร เจ็ด นิวรณ์สูตร แปด ขันธสูตร เก้า อุทธัมภาคิยสูตร จบโอควรรคที่สิบสาม แม่น้ำทั้งหกสายไหลไปสู่ทิศปราจีน แม่น้ำทั้งหกสายไหลไปสู่สมุทร ทั้งสองอย่างนั้นอย่างละหก รวมเป็นสิบสอง เพราะเหตุนั้นจึงเรียกว่าวรรค จบวรรคที่สิบสี่ หนึ่ง ตถาคตสูตร สอง ปทสูตร สาม กูตสูตร สี่ มูลสูตร ห้า สารสูตร หก วัสสิกะสูตร เจ็ด ราชสูตร แปด จันทิมสูตร เก้า สุริยสูตร สิบ วัฏสูตร จบวรรคที่สิบห้า หนึ่ง พลสูตร สอง พีชสูตร สาม นาคสูตร สี่ รุกขสูตร ห้า กุมภสูตร หก สุภสูตร เจ็ด อากาสสูตร แปด เมฆสูตรที่หนึ่ง เก้า เมฆสูตรที่สอง สิบ นาวาสูตร สิบเอ็ด อาคันตุกะสูตร สิบสอง นทีสูตร จบวรรคที่สิบหก หนึ่ง เอสนาสูตร สอง วิทาสูตร สาม อาสวะสูตร สี่ ภูวสูตร ห้า ทุกขสูตรที่หนึ่ง หก ทุกขสูตรที่สอง เจ็ด ทุกขสูตรที่สาม แปด ขีลสูตร เก้า มูลสูตร สิบ นีฆสูตร สิบเอ็ด เวทนาสูตร สิบสอง ตัณหาสูตร จบเอสนาวรรคแห่งโพชฌงคสังยุตที่สิบเจ็ด หนึ่ง โอคสูตร สอง โยคสูตร สาม อุปาทานสูตร สี่ คันธสูตร ห้า อนุสยสูตร หก กามคุณสูตร เจ็ด นิวรณสูตร แปด ขันธสูตร เก้า อุทธัมภาคิยสูตร จบวรรคที่สิบแปด จบโพชฌงคสังยุต